ภายหลังถูกภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายก ปฏิเสธเรื่องการต่ออายุราชการพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนออกไป อีก 1 ปีเนี่ยโดยให้เหตุผลว่ามีรองแม่ทัพที่มีความเหมาะสมสามารถทำหน้าที่ได้ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องของการผิดธรรมเนียม เรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ แล้วก็ทำให้เรียกว่าผิดประเพณี ล่าสุด อาจารย์ปานเทพโพพงพันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน ก็ได้เสนอข้อเสนอที่ ถึงรัฐบาลเรื่องของตำแหน่งของพลโทบุญสินหนึ่งก็คือขอให้การแต่งตั้งโยกย้ายแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่เนี้ยให้ พิจารณาจากคนที่พลโทบุญสินพาดกลางเป็นคนเสนอเป็นลำดับแรก 2 ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือขอให้มีการพระราชทานยศพลเอกบุญสินพาดกลางเป็นกรณีพิเศษ หลังจากที่สามารถกอบกู้แผ่นดินได้มากที่สุดในรอบ 17 ปี หลังจากที่เรามีปัญหากับไทยกัมพูชามาตลอด แล้วก็ 3 ถ้าเป็นไปได้สุดๆ ก็คือขอให้ตั้งพลโทบุญสินพาดกลางเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลย ในเมื่อตอนนี้ขาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ ก็ให้พลโทบุญสินซึ่งมีความสามารถ มีความเสียสละ มีความรักชาติเป็นที่ประจักษ์ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่เลย นี่คือข้อเสนอของอาจารย์ปานเทพ